ปราสาทขอมในประเทศไทยนะคะ ได้รับการเผยแพร่วัฒนธรรมขอมเข้ามาสู่ประเทศไทยในด้านทางแถบของภาคอีสานค่ะ ตรงกับช่วงสมัยอาณาจักรเจนลาของขอม และสมัยทวารวดีของไทย สถาปัตยกรรมที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ พระปรางของวัดอรุณราชวรารามค่ะ และสถาปัตยกรรมของจังหวัดสุโขทัยและอยุธยาค่ะ สร้างขึ้นตามหลักความเชื่อของศาสนาพุทธและฮินดูที่ว่าเขาพระสุเมรุเป็นที่ประทับของเทวดาค่ะ ต่อมานะคะได้เกิดพระปรางแบบไทยขึ้นค่ะนับตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยามาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ แต่เดิมนะคะพระปรางจะไว้ใช้ประดิษฐานเทวรูปและศิวลึงค์ของศาสนาฮินดู เมื่อเข้ามาทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะนำมาประดิษฐานพระพุทธรูปและพระบรมสารีริกธาตุแทนค่ะ อิทธิพลขอมในภาคกลางและภาคเหนือนะคะ ไทยได้รับเอาศิลปะขอมเข้ามาในทางสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมค่ะ เช่นที่ปราสาทเมืองสิงห์ถูกสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 18 เพื่อเป็นศาสนสถานในลัทธิมหายานค่ะ มีการวางผังตามแบบคติจักรวาลเช่นเดียวกันกับปราสาทบายนในประเทศกัมพูชาค่ะ ที่ตัวปราสาทจะสร้างด้วยศิลาแลงฉาบทับด้วยปูนขาวประดับลายปูนปั้นตามจุดต่างๆของตัวปราสาท พระปรางสามยอดนะคะ เป็นปราสาทเขมรแบบศิลปะบายน เป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธนิกายมหายานค่ะ ถูกสร้างในช่วงที่เมืองละโว้ขึ้นอยู่กับขอม แต่ในภายหลังถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธค่ะ นิกายเถรวาท ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ปราสาทขอมมหาเทวาลัยสถาน คำว่าปราสาทมาจากรากศัพท์ของภาษาสันสกฤต หมายถึงอาคารที่เป็นศาสนสถานเพื่อประดิษฐานรูปเคารพและการทำพิธีกรรมทางศาสนา หาใช่พระราชมณเฑียรอันเป็นที่ประทับของมหากษัตริย์ จึงมีความแตกต่างในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง ปราสาทที่เป็นเทวสถานหรือศาสนสถานนะคะ จะถูกสร้างด้วยอิฐหินและศิลาแลงค่ะ เป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทาน มีอายุการใช้งานที่นานค่ะ พระราชมณเฑียรเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ จะถูกสร้างด้วยไม้เกือบทั้งหมด ปราสาทขอมจะเป็นอาคารทรงปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นในวัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณ เพื่อใช้เป็นเทวสถานหรือศาสนสถานในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ ทั้งในศาสนาฮินดู หรือพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ส่วนคำว่าปราสาทขอมในประเทศไทย จะเป็นอาคารทรงปราสาทในวัฒนธรรมขอมที่พบในดินแดนของประเทศไทย ซึ่งในดินแดนเหล่านี้นะคะ ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอม มักจะเรียกงานศิลปะวัฒนธรรมขอมเหล่านี้ว่าศิลปะลพบุรีค่ะ เนื่องจากว่าเมืองลพบุรีนะคะ เคยเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครองของขอมในประเทศไทย แต่ในปัจจุบันจะนิยมเรียกกันว่าศิลปะขอมที่พบในประเทศไทยค่ะ รูปแบบและคติการสร้างนะคะ ได้รับวัฒนธรรมการสร้างปราสาทของขอมมาจากอิทธิพลของอินเดียอีกทอดหนึ่งก่อนจะมาเข้าสู่ในประเทศไทยค่ะ ศาสนสถานในวัฒนธรรมอินเดียนะคะ จะนิยมการสร้างปราสาทขึ้นเพื่อประดิษฐานรูปเคารพทางศาสนา หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเทวาลัยค่ะ เป็นอาคารที่มีหลังคาซ้อนกันขึ้นไปหลายชั้น แต่ละชั้นจะมีการประดับอาคารจำลอง อันเป็นที่สถิตของเทพเจ้าในแต่ละชั้นภูมิค่ะ จากคติความเชื่อที่ว่าเทพเจ้าทั้งหลายนะคะ สถิตอยู่ที่เขาพระสุเมรุค่ะ การสร้างปราสาทจึงเปรียบเสมือนการจำลองเขาพระสุเมรุมายังโลกมนุษย์ เพื่อเป็นที่สถิตของเทพเจ้าค่ะ โดยตัวปราสาทนะคะจะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้แทนความหมายของเขาพระสุเมรุ มีปราสาทประธานอยู่ตรงกลาง รายล้อมด้วยปราสาทบริวาร ถัดออกมาจะเป็นสระน้ำและกำแพงล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งค่ะ การที่หลังคาของปราสาทนะคะ เป็นเรือนซ้อนชั้นกันจะหมายถึงสวรรค์หรือวิมานของเทวดา จึงมีขนาดที่ใหญ่โตค่ะ เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพและใช้ในการทำพิธีกรรมทางศาสนา ที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ จะเป็นในศาสนาฮินดู จะเป็นการส่งน้ำจากแท่นศิวลึงค่ะ ที่อยู่ในห้องครรภคฤหะค่ะ น้ำที่ส่งแล้วนะคะ จะถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จะไหลออกมาทางท่อน้ำที่เรียกว่าท่อสมสูตร ผู้เข้าร่วมพิธีนะคะ จะถือว่าน้ำนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จะมีการสร้างอ่างเก็บน้ำไว้ใช้ในชุมชน ในการอุปโภคและบริโภค การสร้างปราสาทจึงเปรียบเสมือนพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ เพราะการสร้างปราสาทนะคะที่มีขนาดใหญ่จะแสดงถึงบุญบารมีและพระราชอำนาจของกษัตริย์แต่ละพระองค์ค่ะ การแบ่งยุคสมัยของการสร้างปราสาทนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 สมัยค่ะ คือ 1. สมัยก่อนพระนคร จะมีศิลปะแบบพนมดา ศิลปะแบบสมโบไพรกุก ศิลปะแบบไพรกระเมง และศิลปะแบบกำพงพระค่ะ สมัยเมืองพระนครนะคะ จะมีศิลปะแบบกุเรน ศิลปะแบบพะโค ศิลปะแบบบาแคง ศิลปะแบบเกาะแก ศิลปะแบบแปรรูป ศิลปะแบบบรรทายสี ศิลปะแบบครัง หรือว่าแบบเกรียงนะคะ และศิลปะแบบบาปวน ศิลปะแบบนครวัด และสุดท้ายคือศิลปะแบบบายนค่ะ ลักษณะหรือรูปแบบของปราสาทหินที่ค้นพบในประเทศไทยนะคะ จะจำแนกตามลักษณะและจุดประสงค์ในการสร้างค่ะ ได้อยู่ 3 ลักษณะนะคะ คือ 1. ปราสาทหิน เป็นศาสนสถานหรือเทวาลัย มักจะเป็นปราสาทหินขนาดใหญ่ ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมค่ะ 2. อโรคยาสาร อโรคยาศาลา หรือกุฎีฤาษี เป็นสุขศาลาค่ะ ที่จะทำหน้าที่รักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในชุมชน ประดิษฐานพระ ไภสัชยคุรุ ไวฑูรยประภาค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิมีหม้อน้ำมนต์ในพระหัตถ์หมายถึงการเป็นผู้รักษาค่ะ ธรรมศาลานะคะจะสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักแรมสำหรับคนเดินทางค่ะ จะเรียงรายอยู่ตามเส้นทางจากเมืองพระนครประเทศกัมพูชา มายังปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ วัสดุในการสร้างจะมีอยู่ในพื้นที่ เช่น ศิลาแลงและหินค่ะ จะเป็นลักษณะของการเกาหินให้เป็นรูปต่างๆ การแกะสลักลงรายละเอียดลงไป ก่อนที่จะขึ้นรูปอย่างเทวรูป บันไดนาค และตัวปราสาทค่ะ การวางผังของตัวปราสาทนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 คือจะเป็นแผนผังแบบล้อมรอบจุดศูนย์กลางค่ะ จะมีตัวปราสาทประธานนะคะ อยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยระเบียงโค้งสระน้ำและกำแพงล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งค่ะ จะเช่นปราสาทหินพิมายนะคะ แบบที่ 2 คือแผนผังแบบตรงเข้าสู่จุดศูนย์กลางค่ะ ศาสนสถานจะอยู่บนภูเขาจะมีสิ่งปลูกสร้างเป็นระยะระยะตลอดการเดินทาง มีเสานางเรียง บันไดนาค และสะพานนาคราชค่ะนำไปสู่ตัวปราสาทที่อยู่บนยอดเขา เช่น ปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ จะมีส่วนประกอบของปราสาทดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ปราสาทประธานจะเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพสำคัญค่ะ 2. ปราสาทบริวารจะอยู่ด้านข้างของปราสาทประธาน 3. บรรณาลัย เป็นอาคารสำหรับเก็บคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ 4. ระเบียงโค้งจะอยู่ล้อมรอบตัวปราสาทนะคะ 5. โคปุระจะเป็นซุ้มประตูทางเข้า 6. สระน้ำจะมีลักษณะคล้ายตัว C ในกรณีที่มีทางเข้า2ทาง และรูปตัว L ในกรณีที่มีทางเข้า4ทางค่ะ เสานางเรียงนะคะ จะเป็นทางเดินหรือทางดำเนิน ลักษณะเป็นเสาตั้งตรงตลอดแนวทางเดิน หรือว่าจะเรียกอีกชื่อนึงว่าเสานางจรัญค่ะ สะพานนาคราชนะคะ จะเป็นผังรูปกากบาทค่ะ ราวสะพานจะทำเป็นตัวพญานาค5เศียรหันหน้าออกแผ่พังพานทั้ง4ทิศ ถ้าหากเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะมีทางเดินเป็นขั้นบันไดนำไปสู่ตัวปราสาทประธานค่ะ วิธีสังเกตว่าปราสาทหินดังกล่าวจะเป็นเทวสถานหรือศาสนสถานของศาสนาใดนะคะ ให้ดูที่หน้าบันหรือว่าทับหลังของปราสาทประธานค่ะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าได้แก่พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม มักจะนิยมทำเป็นภาพตอนสำคัญค่ะ เช่น 9. ศิวนาฏราช คือการร่ายรำ108 ท่าของพระอิศวร เชื่อว่าการร่ายรำของพระศิวะจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาการสร้างโลกและมนุษย์ค่ะ 10. นารายณ์บรรทมสินธุ์ 11 นะคะ อุมามเหศวร 12 พระกฤษณะปราบนาคการิยะ พระกฤษณะนะคะเป็นอวตารปางที่ 8 ค่ะของพระนารายณ์ 12 พระกฤษณะโควัฒนะ เป็นตอนที่พระกฤษณะประลองกับพระอินทร์จนมีชัยชนะเหนือพระอินทร์ 13 หน้าการหรือเกียรติมุข มีความเชื่อกันว่าหน้าการจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้ย่างกรายเข้าสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ภาพทั่วไปที่ปรากฏอยู่ตามผนังปราสาท จะเป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับผู้สร้างปราสาทหรือภาพวิถีชีวิต อย่างเช่น ภาพฤาษีอ่านตำรา ภาพนางอัปสร จะเป็นตัวที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตและคติความเชื่อของผู้สร้างค่ะ องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมนะคะ ส่วนฐานมักจะตั้งอยู่บนฐานบัวเตี้ยๆ ต่อมาในสมัยศิลปะแบบบายน ฐานบัวได้พัฒนามาเป็นรูปแบบเฉพาะที่เรียกว่าฐานบัวลูกฟักค่ะ ส่วนกลางภายในจะเป็นห้องที่ประดิษฐานรูปเคารพ เรียกว่าห้อง ครรภคฤหะ ครรภธาตุหรือเรือนธาตุ ส่วนนี้มักจะทำเป็นอาคารที่เพิ่มจตุรมุขเข้าไปเพื่อรับกันกับซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าของห้อง มีส่วนที่ยื่นออกมาเรียกว่ามณฑป มีส่วนที่เชื่อมกันนี้เรียกว่าอันตราระหรือมุขสัน ประดับกรอบประตูนะคะ จะใช้ในการประดับมากกว่าการรองรับน้ำหนักจริงๆ ทับหลังจะเป็นแท่นหินสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ตั้งอยู่เหนือกรอบประตูทางเข้า จะมี2ประเภท คือทับหลังจริงที่ใช้ในการรับน้ำหนักจริงๆของหลังคา ส่วนทับหลังประดับนะคะ จะอยู่ชั้นนอก จะเป็นงานประดับสถาปัตยกรรมค่ะ หน้าบันนะคะ จะเป็นในส่วนของหลังคารูปสามเหลี่ยมเหนือทับหลัง จะเป็นลักษณะเดียวกันกับหน้าจั่ว ตัวกรอบหน้าบันจะนิยมทำเป็นตัวนาคและเศียรนาค เรียกว่าซุ้มค่ะ ทางโค้งเข้าออกแบบขอม ตัวหน้าบันจะนิยมสลักลวดลายบอกภาพเล่าเรื่องค่ะ ส่วนยอดนะคะ เป็นส่วนเรือนธาตุขึ้นไปที่ทำหน้าที่เป็นหลังคาลดหลั่นชั้นกันลงมา เรียกว่าชั้นวิมานหรือว่าชั้นบัญชร โดยทั่วไปจะมี5ขั้น แต่ละขั้นนะคะ จะมีหน้าปก แต่ละหน้าประดับด้วยบันแถลง ส่วนยอดสุดจะเป็นรูปกลีบบัว เรียกว่าบัวทรงคลุ่ม รองรับส่วนยอดที่เรียกกันว่ากาลสะ มีรูปร่างคล้ายกันกับหม้อน้ำมนต์ในศาสนาฮินดูค่ะ ศิวลึงเป็นสิ่งที่เคารพบูชาในไสยวนิกายของฮินดูค่ะ มักจะสร้างศิวลึงไว้ในตัวปราสาทต่างๆ เป็นเครื่องกำเนิดของเพศชาย และศิวลึงจะตั้งอยู่บนฐานโยนี ซึ่งเป็นเครื่องกำเนิดของเพศหญิง เชื่อกันว่าศิวลึงและฐานโยนีนี้ยังอยู่คู่กัน จะบังเกิดแต่ความเจริญรุ่งเรืองความสงบสุขร่มเย็น โดยจะมีการเซ่นบวงสรวงพระศิวะ โดยการอาศัยศิวลึงเป็นตัวแทน จะมีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมนี้ค่ะ พราหมณ์จะตักน้ำรดศิวลึงให้น้ำไหลลงไปผ่านทางฐานของโยนี และไหลลงไปตามท่อของสงสูตร ซึ่งถือว่าน้ำนี้นะคะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ให้ผู้ที่มารองรับน้ำไปดื่มกินเป็นสิริมงคลและรักษาโรคภัยไข้เจ็บค่ะ เกียรติมุขนะคะจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน้ากาลค่ะ พบเห็นได้จากลวดลายปูนปั้นที่ใช้ประดับซุ้มหน้าบันค่ะของตัวปราสาท มักจะอยู่คู่กันกับลายมกร โดยลายมกรจะแยกออกมาทางสองข้างของเกียรติมุข มีลักษณะของ หน้ายักษ์ที่เป็นกึ่งสิง ใบหน้าของอสูรที่ดุดัน คิ้วขมวด ตาถลน ปากกว้าง เห็นฟันและเขี้ยวค่ะ แต่จะไม่มีฟันล่างและลำตัวนะคะ มีแขนทั้งสองข้างแยกออกมาทางด้านข้างของศีรษะ ใช้เป็นลวดลายประดับตามเทวสถานหรือศาสนสถาน โดยจะถือว่าเป็นสิ่งมงคลคอยขจัดความชั่วร้ายต่างๆค่ะ ไม่ให้เข้ามาสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะ นางอัปสรนะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่านางอัปสราค่ะ หมายถึงผู้ที่เคลื่อนไปในน้ำอันเป็นที่กำเนิดของนาง มีฐานะเป็นอมนุษย์ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อครั้งกวนเกษียรสมุทรของเหล่าเทวดาและอสูร ส่วนตำนานของฮินดูจะเล่าว่า พระพรหมทรงสร้างนางอัปสรขึ้นมาเพื่อเป็นนางบำเรออยู่ในปราสาทของพระอินทร์ ว่ากันว่าในปราสาทของพระอินทร์จะมีนางอัปสรอยู่ทั้งหมด 26 นาง แต่ละนางจะมีความสามารถในเชิงศิลปะแตกต่างกันออกไป บางตำนานก็เล่าว่านางอัปสรเป็นชายาของคนธรรพ์ที่เป็นนักดนตรีในสรวงสวรรค์ โดยนางมักจะเต้นรำไปตามจังหวะดนตรีของสามีนาง บางท้องถิ่นก็เชื่อกันว่า นางอัปสรเป็นเครื่องหมายของความเจริญงอกงาม แต่ในอีกบางแห่งก็เชื่อกันว่า นางอัปสรมีอำนาจของความชั่วร้ายอยู่ในตัว ศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของปราสาทขอมนะคะ ก็คือภาพแกะสลักนางอัปสรค่ะ ที่จะเรียงรายตามผนังและกำแพง เห็นได้ชัดและมีความสวยงามมากที่สุดก็คือ นางอัปสราแห่งปราสาทหินนครวัดค่ะ ที่จะอยู่ในประเทศกัมพูชาค่ะ กวนเกษียรสมุทรค่ะ เกษียรสมุทรจะแปลว่าทะเลน้ำนม พระวิษณุได้เสด็จเต้ามาตรัสกับเหล่าเทวดาและอสูรให้ช่วยกันถอนภูเขามันคีรี ลงมาตั้งท่ามกลางเกษียรสมุทรที่สถิตอยู่ในไวกุณสวรรค์ ช่วยกันหาสมุนไพรลงมาผสมลงไป และให้พญานาควาสุกรี ใช้ลำตัวเปรียบเสมือนเชือกพันภูเขาไว้สำหรับชักโยงค่ะ และให้อสูรนะคะมาชักทางด้านฝั่งของเศียรนาค และฝ่ายเทวดามาชักทางด้านหาง พญาวาสุกรีนาคราชได้ถูกชักดึงตลอดเวลา ทำให้เกิดอาการเจ็บและอ้าปากคายพิษเป็นไฟกรดออกมาค่ะ พระศิวะจึงต้องกลืนพิษนั้นไว้เองทั้งหมด จึงมีอีกนามหนึ่งว่านินสอค่ะ เมื่อภูเขาเริ่มเอียงนะคะ พระนารายณ์ก็ได้ทรงอวตารลงมาเป็นเต่าค่ะ เพื่อที่จะทำให้ภูเขานะคะ กลับมาตั้งตรงแบบเดิม เวลาผ่านไปนานนับพันปีค่ะทำให้เกิดของวิเศษขึ้นมา 14 อย่าง หนึ่งในนั้นก็คือหม้อน้ำทิพย์อมฤตค่ะ พระนารายณ์นะคะ ก็ทรงแบ่งอวตารพระวรกายเป็นสตรีนามว่าโมหินี คอยยั่วยวนเหล่าอสูรค่ะ ให้หลีกทางให้เทวดามาดื่มน้ำอมฤตก่อน ส่วนฝ่ายอสูรมีเพียงแค่ราหู แปลงร่างมาเป็นเทพแฝงเข้ามาดื่มน้ำอมฤตค่ะ ทางพระรามพระจันทร์นะคะ กับพระอาทิตย์เห็น จึงได้ทูลต่อพระนารายณ์ให้ทรงทราบ เมื่อพระนารายณ์ทรงทราบนะคะ ก็ได้ขว้างจักรสุทัศน์ออกไปตัดร่างของราหูให้ออกเป็นสองท่อน ท่อนที่ถูกตัดขาดไปก็เล่ากันว่ากลายเป็นอสุรกาย ชื่อเกตหรือว่าดาวเกต ราหูนั้นโกรธแค้นพระอาทิตย์และพระจันทร์มาก จึงจะจับกินทุกครั้งที่เจอกัน จึงเป็นที่มาของจันทคราสและสุริยคราสค่ะ จากนั้นนะคะพระนารายณ์ก็ได้มอบน้ำทิพย์อมฤตที่ยังเหลืออยู่ค่ะ ให้กับพระอินทร์เพื่อนำไปเก็บรักษายังสวงสวรรค์ ส่วนฝ่ายเทวดาเมื่อได้ดื่มน้ำอมฤตแล้วก็ได้ขับไล่อสูรลงไปจากสวรรค์ทั้งหมดค่ะ ของวิเศษทั้ง 14 อย่างนะคะ จะมี 1. ดวงจันทร์พระศิวะหยิบมาปักไว้บนเกศ 2. เพชรเกาสตุภา พระนารายณ์นำไปประดับไว้ที่พระอุระ 3. พระลักษมีลอยขึ้นมาพร้อมกับดอกบัว 4. วารุณี เป็นเทวีแห่งสุรา 5. ช้างเอราวัณเป็นพาหนะของพระอินทร์ 6. ม้าอุจไฉยสพ พระอาทิตย์นำไปเทียมรถทรง 7. ต้นปาริชาติ พระอินทร์นำไปปลูกณสวนนันทวัน 8. โคสุรภีหรือว่าโคอุสุภราช พร้อมกับของหอม 9. หริธนู ธนูของพระหริหรือว่าพระวิษณุค่ะ 10. สัง 11. นางอัปสรหรือว่านางอัปสรา วงเทพีอัปสราแห่งสวงสวรรค์ 12. พิษร้าย ฝูงงูและฝูงนาคได้สูบพิษไว้กับตน 13. ธันวันตริ แพทย์แห่งสวงสวรรค์ และสุดท้ายคือ 14 หม้อน้ำทิพย์อมฤตค่ะ